สวัสดีครับวันนี้ลุยขี้เลนท่านผู้ชม งานปรับนาครับ เลนครึ่งแท็ก งานเลนนี่เกาแรงเกาเร็วไม่ได้นะ กระเด็นครับ ติดเต็มหน้ารถหมดเลยขนาด อันนี้ค่อยๆเกลี่ยนะยัง เต็มหน้ารถหมดแล้วท่านผู้ชมนี่ <coughs> กระเด็นครับต้องค่อยๆ ปรับนาแต่ว่ามีเลนเยอะมากเลยนะ มีน้ำครับ ทำไม่ยากแต่ว่า แต่ว่าก็ยาก ยากนิดหน่อยครับ ยากตรงที่มันลื่นนี่แหละ มันลื่นแล้วมีน้ำมีอะไรก็ ปรับไปตามหน้างาน มีน้ำก็กระเด็นใส่กระจกรถบ้างอะไรบ้างครับ เวลาเกลี่ยมาใกล้ๆตัวรถนี่ก็ทำแรงไม่ได้ครับ เวลามันมา ขี้เลนมาปะทะตรงแท็กนี่มันจะกระเด็นขึ้นหน้ารถปุ๊บเลยนะ กระเด็นตลอด แล้วก็ติดเต็มหน้ารถครับ เมื่อวานโซ่ตกเมื่อวานโอ้ นึกว่าจะใส่ไม่ได้แต่ก็คลายจระบีออกก็ ยกงัดแล้วก็ใส่ได้เลยท่านผู้ชม ถือว่าใส่ได้ง่ายอยู่ ดีนะไม่ตกคาน้ำครับ ถ้าตกคาขี้ตมอย่างนี้เหรอวะ งานเข้า หลายท่านก็สอบถามผมเข้ามานะว่า งานแบบนี้ ถ้าจ้างนี่คิดยังไงนะครับคิดราคาแบบไหน มันก็มีจ้างรายวันรายเหมาครับรายชั่วโมงแล้วแต่เจ้าของที่เลยครับนะครับ รายวันผมก็มีราคาให้นะครับ รายชั่วโมงก็มีราคาให้นะครับ แต่ราคาเหมานี่ก็ต้อง อยู่กับ ผู้รับเหมาแล้วก็เจ้าของที่ตกลงกันนะครับ เท่านี้โอเคไหมโอเคไหมนะครับ ก็ต้องตกลงกันอีกอีกแผลหนึ่งนะ อ่า เพราะรายวันก็ อย่างต่ำก็ทำกันไม่เกินวันละหมื่นห้านะครับ ยืนพื้นหมื่นห้านะครับก็ คุยกันได้ก็ลดกันได้ครับนิดๆหน่อยๆลดได้ครับท่านผู้ชม อันนี้คือราคายืนพื้นก่อนนะนะครับ ไอ้ส่วนเรื่องลดไม่ลดก็คุยกับเจ้าของที่อีกหน้างานอีก อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ยากครับผมบอกเลยกับทีมงานผมไม่ยากท่านผู้ชมนะ แค่เรายืนพื้นราคาหลักไว้แค่นั้นแหละ นะครับเดี๋ยวมันจะเสียราคาการทำงานกันหมดนะ สำหรับรถ พี ซี สองร้อยนะนะครับรถเล็กก็อีกราคาหนึ่งนะท่านผู้ชม รถเล็กก็อีกราคาหนึ่งนะ อันนี้ผมพูดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ พูดถึงรถ เอส เค สองร้อยก่อนนะครับสองร้อยขึ้นน่ะรถใหญ่ รถใหญ่อะแมคโครใหญ่อะ ถ้าแมคโครเล็กก็อีกราคาหนึ่งครับ ให้เข้าใจไว้ด้วยนะ แต่ว่าเอ๊ะฝั่งนู้นทำไมเขาทำวันละหกเจ็ดพัน ที่ไหนได้ก็เขาเอาอ่า รถเล็กอาจจะเป็น พี ซี ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบอย่างนี้นะครับต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่ารถเล็กรถใหญ่ราคาจ้างไม่ไม่เท่ากันนะ รถใหญ่จะแพงกว่าหน่อยอยู่แล้วแหละครับ แพงกว่าแต่ได้งานครับท่านผู้ชม ก็อยู่ที่คนจ้างครับจ้าง เป็นวันหรือเป็นอะไรก็ทำหมดนะครับ เป็นขี้เลนเกียร์แรงไม่ได้ต้องค่อยๆงั้นกระเด็นเต็มหน้ารถหมดเลย โอ้ เรื่องเลนไม่ต้องพูดถึงครับ ครึ่งแท็ก เลนแบบนี้ไม่มีปลาไหลนะครับ ถ้ามีเนี่ยได้กับข้าวเลยแหละถ้าดินอย่างนี้เนี่ย อาจจะฟลุกมีครับ ที่นี่ดินดีน้ำดีครับแถวบ้านปลื้มนี่ เขตน้ำซับ น้ำซึม ปูนาเยอะนะท่านผู้ชม ปูนาเล็กๆกำลังแบบ กำลังเอาไปทำกับข้าวเลยครับ กำลังลาบเลยหน้าลาบเลยนะ ถ้าเดินจับก็ได้อยู่นี่ได้ลาบหนึ่งอยู่ครับนี่ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชม